สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kun คลิปนี้เราไปล่าของใหม่อะ ซูซูกิจิมนี่กันครับทุกคนนี่นะมาที่เซเว่นอีเลฟเว่นนี้นะ เขาชอบมีของใหม่มาลงนะนี่มีตู้แดงด้วยอะมาเลงตู้แดงกันครับ ยืนพิจารณาดูแล้วไม่มีนะดูด้วยสายตาก็รู้ครับ ในตู้แดงไม่มีแต่เราก็ต้องไปเช็คฮะเขาชอบเอามาวางไว้ shelf นะเผื่อจะมีครับทุกคนของใหม่มีไหมซูซูกิจิมนี่ นี่ไงอุ้ยมีครับทุกคน คันสีเขียวนะโอ้โห นะ อีกคันหนึ่งก็สีเขียวครับทุกคนว่าอย่างสวยนะ นะอีกเห็นเหลืออยู่2คันไม่แน่ใจว่ามากี่คันนะคงจะได้คันเดียวนะรถสงกรานต์ก็มีมาลงเพิ่มนะเห็นเยอะขึ้นแล้วครับใครยังไม่จัดรถสงกรานต์นะ ไปจัดกันได้ครับสงกรานต์ล้อยางนะ อ่ะ ได้ไปคันหนึ่งเอ้ยยังมีเบนซ์อยู่ด้วยนะใครชอบนะ เบนซ์ GTR สีขาวเนี่ยแล้วก็นี่นะเมทัลคาร์นะนี่ทีหนึ่ง food truck แล้วก็คิสซี่หลุยดิฟเตอร์ล้อทองนะ นะมีมาลงเยอะแล้วครับทุกคนไม่เหมือนก่อนหน้านี้นะไอ้ฮอตวิวมีอะไรนะอ่ะ คงจะได้คันสีเขียวนี่นะครับนะเซเว่นนี้ครับแน่ไปจ่ายตังกันดีกว่านะโอ้สวยดีนะซูซูกิจิมนี่ของทางมาจอเร็ตเขาก็นี่ครับทุกคน129 บาทนะแพ็คแบบนี้ครับ อ่ะได้มาแล้วนะ ในเซตนี้มันจะมีอยู่3คันนะก็จะเหลือสีออกครีมครีมกับสีน้ำเงินครับทุกคนนะเดี๋ยวลองไปหาต่ออีกสักเซเว่นหนึ่งนะครับ อ่ะมาเซเว่นนี้ครับทุกคน เซเว่นนี้ของก็เยอะเหมือนกันนะประสบการณ์ที่พี่กิตมาบ่อยนะ นะ ไปครับนี่แผนกของเล่นเขาอลังการมากโอ้ย้อนแสงนิดนึงนะ มองหายากนะไม่มีตู้แดงแต่ของเขาเยอะไม่รู้อยู่ตรงไหนของใหม่เนี่ยนะ ของเดิมเพียบเลยนะ โอ้มองยากมองยากอยู่ไหนเนี่ยรถสงกรานต์โอ้นี่ไงนี่ไงมาแล้วโอ้โหมา4คันเลยจิมนี่เนี่ยคันออกสีครีมครีมแม่อย่างสวยครับทุกคนข้างในมีคันสีอะไรเหมือนจะเป็นสีออกน้ำเงินครับนี่นะโอ้โหก็ได้ครบแล้วนะ ข้างในก็มีน้ำเงินนะมีน้ำเงินแล้วก็เขียวครับ เซเว่นนี่มา4ครับทุกคน นะที่เหลือก็กิจก็ได้ครบพอดีครับก็เหลือสีครีมกับสีออกน้ำเงินเฮ้ยฮอตวิวมาสด้า RX3 สวยนะ แต่อย่าเพิ่งจัดไปเลยนะฮอตวิวนะ เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนอื่นๆนี่ก็รถบัสนะ เหมือนจะเป็นรถบัสครับทุกคนงานฮอตวีลนะเอาจิมนี่มาจอเร็ตไปก่อนครับรอบนี้นะก็ได้เพิ่มอีก2คันครับสีออกครีมครีมกับสีน้ำเงินนะก็ไปจ่ายตังกันครับนี่ครับไปจัดกันได้ครับซูซูกิจิมนี่ของใหม่เดือนเมษายนครับมี3แบบเนาะสีน้ำเงินสีครีมแล้วก็สีเขียวครับ คันละ129 บาทเนาะ จ่ายเงินเรียบร้อยนี่ครับ เอาไปเข้าเซตแล้วครับก็ได้ครบเซต3คันนะครับเดี๋ยววันหลังมาแกะรีวิวให้ดูครับทุกคนครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ